นัดลูกค้าอยากจะมาประชุมกันวันอาทิตย์สาขาปิดเราเปิดห้องประชุมให้มาใช้บริการได้
รองรับได้ทั้งหมดกี่คนนะคะพี่แบงค์
นั่งได้ ยี่สิบ ท่านสามารถจดเลคเชอร์ได้
เขามีฉายาอะไร คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ทำไมไม่มีผมคะ
คุณแม่แก่แล้ว ถึงแล้วค่ะ ในเอ็งกราเอ็นการ์เด้นคาเฟ่เครื่องบินที่แรกของจังหวัดนครปฐมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุ่มอีกแล้วนะคะ กับรายการแขกรับชวน เพราะเราชวนรับแขกนะคะ วันนี้อยู่ที่ไหนคะท่านผู้ชมแทนแทนทุกท่านก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าจังหวัดอะไร นั่นก็คือจังหวัดนครปฐมนะคะ เรานัดพี่แบงค์ไว้ที่หน้าประตูพระร่วงนะคะ ซึ่งเป็นพระสีทอง แต่เดี๋ยวขออนุญาตโทรหาพี่แบงค์ก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าพี่แบงค์ไปรอที่ไหนนะคะฮัลโหลพี่แบงค์อยู่ไหนอ่ะหนูรอที่ประตูพระร่วงนะคะ มาเจอกันที่นี่นะ ได้เลยจ้าโอเคค่ะ เดี๋ยวไปนั่งรอพี่แบงค์ที่ตรงนู้นกันดีกว่าค่ะเลย
ฮัลโหลตอง
อ้าวพี่แบงค์มาแล้ว
โอ้ยเป็นยังไงบ้าง เดินทางมาเหนื่อยไหม
ก็ ไม่เหนื่อยนะพี่
ค่ะ
แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนนะคะอ่า
อืม คือต้องบอกแบบนี้ว่าองค์พระปฐมเจดีย์อ่ะมันมีประตูทั้งหมดสี่ด้าน ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อเวลามาที่องค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยเราควรจะต้องมาไหว้ฝั่งนี้นะคะ ก็คือฝั่งพระรุ่งโรจนานิตนั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นที่เราจะไปไหว้พระกัน ให้พี่แบงค์แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแบงค์พานุวัชรบุญเต็มค่ะ ก็เป็นผู้จัดการศรีกรุงโบรกเกอร์สาขานครปฐมนั่นเองค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์ค
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าใครมานครปฐมแล้วไม่ได้มาองค์พระปฐมเจดีย์ถือว่าพลาดนะคะถือว่ามาไม่ถึงนครปฐม
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะอ่า
เดี๋ยววันนี้พี่แบงค์จะพาไปไหนบ้างนะคะ
วันนี้จะพาไปคาเฟ่ในแองโกลาค่ะ เป็นคาเฟ่เครื่องบินถูกต้อง
แองเกรา
เขาบอกเลยว่าคาเฟ่เนี้ยก่อสร้างมามูลค่า สองร้อย กว่าล้านเลยนะ
อื
อืม ใหญ่มาก
ม
ซึ่งใครที่ผ่านไปผ่านมานครปฐมเนี่ยจะรู้จักคาเฟ่นี้กันดีค่ะ เสร็จแล้วเราจะพาไปเยี่ยมสาขาค่ะ อ่า บอกเลยว่าสาขานครปฐมเนี่ยพนักงานที่เนี่ยสวย
สวยสู้ผู้จัดการได้ไหมคะ
สวยเท่าเลยค่ะอ่า
เออเดี๋ยวต้องไปดูนะคะว่าน้องๆสวยจริงสมคำร่ำลือหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นที่จะพาทุกคนไปเจอกับน้องๆ ขออนุญาตไปไหว้พระขอพรก่อนดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
อ่า ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะปุ่มวันนี้มาไหว้พระที่องค์พระปฐมเจดีย์
ก็รู้สึกอิ่มเอิบนะ เพราะว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยไหว้พระเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าไหว้พระแต่ละที่อ่ะก็คือเขาก็จะมีแบบในเรื่องในการขอเนาะ ซึ่งองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย
ใช่ ค่ะ
เคือเขาต้องขอเรื่องอะไรถ้ามาคะ
ถ้ามาที่องค์พระร่วงโรจนาฤทธิ์เนี่ยขอในเรื่องของความสำเร็จค่ะอย่างที่บอกเนอะวันนี้เวลาเราจะไปไหนมาไหนหรือเราจะขอเรื่องยอดขาย
อ๋อ อ่า
จะมาไหว้พระก่อนเลยอ่า
อ่า ขอไปเท่าไหร่
ของเดือนนี้เราขอไปสิบล้านอ่าเราก็ดูซิว่าพระร่วงโรจน์เนี่ยจะส่งผลให้เราได้ถึงสิบล้านหรือเปล่าอ่ายังเหลืออีกสิบวันทำการคิดว่าถึงแน่นอนค่ะ
อ๋อ อ่า ทำไมขอน้อยจังอ่ะ
เราก็ขอแบบขอน้อยๆก่อนเริ่มต้นไงแต่ถ้า
อ่าเดี๋ยวกลัวพระท่านหนักใจ
ถูกต้อง เดี๋ยวกลัวพระท่านจะบอกว่ามาขอครั้งแรกเราขอเยอะเลยอ่าเราขอน้อยๆก่อนนะคะ
อ่า ท่านผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็ขอพรเผื่อท่านผู้ชมด้วยนะคะพี่ๆสมาชิกของศรีกรุงรวมถึงน้องๆในภาคตะวันตกทุกคนนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ปีนี้ต้องได้พันหนึ่งร้อยล้าน
ถูกต้องค่ะอ่า
เกินมาสักหนึ่งร้อยนะคะอ่า
ได้คือจะบอกว่าถ้าพันล้านน้อยไปเราขอพันห้าร้อยล้านก็ได้ค่ะ
อ่า อ่าพันหนึ่งร้อยล้านพอแล้วเผื่อเกินเกินมานะคะ
ได้ได้
อ่ะโอเคอันนี้ก็ไหว้พระอิ่มอกอิ่มใจนะคะ
ถูกต้องค่ะ อิ่มอกอิ่มใจไม่พอเราต้องอิ่มท้องด้วยเพราะสถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปนั่นก็คือในแองโกลาการ์เด้นคาเฟ่ค่ะ
อ๋อ ที่นี่ต้องมีแค่ที่นครปฐมใช่ไหมหรือว่ามีหลายที่
ถูกต้องค่ะจริงๆแล้วคาเฟ่เครื่องบินน่ะมีหลายที่แต่ว่าที่นครปฐมเนี่ยเป็นที่แห่งแรกของที่นี่ด้วยอ่า
อ่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบิน
ถูกต้อง
ไปกันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะลุย
อ่าไปกันเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะในเอ็งโกราเอ็นการ์เด้นคาเฟ่เครื่องบินที่แรกของจังหวัดนครปฐมค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณปุ๋มในแองโกราเอ็นการ์เด้น
ชื่ออะไรนะ นายแองการา
ถูกต้องเดินทางมาไกลไหมคะจากองค์พระปฐมเจดีย์
ก็ไม่ไกลบ้างนะคะ
ใช่แล้วก็ค่ะ
แต่ตอนนี้
ค่ะร้อนมากอ่าแล้วบอกแบบนี้เนาะช่วงเมษาหน้าร้อนก็จะประมาณนี้ค่ะแต่ว่าที่นี่ต้องบอกเลยว่าสวยงามแล้วเขาบอกเลยว่าที่เนี่ยมูลค่าการก่อสร้างเนี่ยมากกว่าสองร้อยล้านเลยนะคะที่นี่เปิดมาประมาณสองปีแล้วก็จะมีทั้งโซนบริเวณที่เป็นสวนโซนบริเวณที่เป็นอาหารแล้วก็โซนบริเวณคาเฟ่ค่ะอย่างที่เราเห็นนี่ก็เป็นคาเฟ่เครื่องบินค่ะ
ที่ทำมาจากเครื่องบินนะคะแนะนำนะคะถ้าใครจะมาต้องมาตอนเย็น
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะมันก็จะได้คนละบรรยากาศเนาะอ่า
เพราะว่าร้อนอ่า ต้องบอกว่าจริงๆก็น่าจะสวยนะอยากเข้าไปดูแล้ว
ค่ะสวยสวยสวยได้ค่ะ
พาเข้าไปดูหน่อย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยดีกว่านะคะ
ไปกันเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินไปดูกันนะคะ
ตามมาเลยค่ะ เย้ อิ่มท้องเสร็จแล้วเราก็ซื้อของไปฝากน้องๆกันนะคะได้ของมาเต็มเลยเดี๋ยวเราไปที่สาขาต่อแต่ก่อนไปเราอย่าลืมแวะร้านส้มตำเจ้าเด็ดที่จะซื้อไปฝากน้องๆกันด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาอิ่มท้องกันมื้อกลางวันกันวันนี้ค่ะคุณปุ๋มค่ะ
วันนี้มีน้ำเย็นๆจากคาเฟ่ที่เราพาขึ้นไปดูกันมานะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวเราแวะไปซื้อส้มตำและเข้าไปหาน้องกันค่ะ
โอเค
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สาขานครปฐมแล้วนะคะก็นั่งรถมาก็ไม่ไกลนะคะสาขาก็ติดถนนเพชรเกษมเลยนะคะผ่านไปผ่านมาก็
ค่ะ ถูกต้องเดิน เดินทางสะดวกด้วย
สถานที่ใกล้ๆก็น่าจะเป็นบิ๊กซีนครปฐมนะคะและเดี๋ยวก็จะมีเซ็นทรัลด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะอ่าแล้วก็นี่น้ำที่เราซื้อเอาไว้เตรียมเรียบร้อยแล้วคิดว่าน้องๆคงจะดีใจที่วันนี้เรามีของกินมาฝากด้วย
สาขานี้นะคะเรื่องกินก็ต้องมาที่หนึ่งด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง
เข้าไปหาน้องๆกันเลยไหมพี่แบงค์
ได้เลยค่ะไปเลยค่ะ
งั้นไปกันเลย ฮัลโหล
ฮัลโหล วันนี้มีแขกมาเยี่ยมนะจ๊ะเด็กๆคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วมีใครยังไม่รู้จักบ้างแขกของเรา อ่ารู้จักทุกคนเนอะก็
ถ้าไม่รู้จักก็จะยื่นใบลาออกบนโต๊ะเลย
เยี่ยมใจลาออกเนอะ อันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเนอะให้ทุกคนรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ชื่อพี่ปุ๋มเนอะสิริพรวันดีก็เป็นผู้อำนวยการภาคตะวันตกที่ดูแลทั้งหมดเจ็ดสาขารวมถึงสาขานครปฐมของเราด้วยนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆที่นี่
ไม่ต้องแนะนำแล้วมั้งคะเพราะเขาก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว นะคะ
ตามคอนเซ็ปต์ของเรานครปฐมสวยทุกคนถ้าดูจากรูปร่างหน้าตาเห็นไหมสวยอ่าต้องบอกแบบนี้แม่สวยลูกก็สวยตามค่ะอ่า
จ้า
วันนี้มีน้ำมาฝากด้วยนะคะน้องๆอ่ะก็ต้องขอบคุณพี่ปุ๋มอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ใจดีซื้อน้ำมาฝากพวกเรานะจ๊ะ
อ่า ก็ถือโอกาสมาเลี้ยงน้ำแล้วก็เลี้ยงข้าวเนาะวันนี้พี่ซื้อน้ำมาฝากด้วยนะคะจากคาเฟ่เมื่อกี้คาเฟ่ชื่ออะไรนะ
ถูกต้องค่ะ ใน แองโกลาเอ็นการ์เด้นคาเฟ่นั่นเอง
โอ้ เป็นคาเฟ่เครื่องบินนะคะ
อ่ะ
มีใครมารับไป
อ่ะเดี๋ยวฝากรับไปแจกจ่ายกันหน่อยโอเคค่ะ
นอกจากน้ำแล้วเนาะก็ยังจะมีส้มตำมาเลี้ยงน้องๆด้วยนะคะส้มตำไก่ย่างของร้านเด็ดของจังหวัดนครปฐมบอกเลยแซ่บมากอ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปทาน
ถูกต้อง อ่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่า ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ๆนะคะที่รับชมได้รู้จักกับน้องๆสาขานครปฐมว่าแต่ละคนเนี่ยแซ่บและเด็ดจริงไหมพี่แบงค์
ยินดีค่ะเดี๋ยวให้น้องแถวหน้าแนะนำตัวกันทีละท่านก่อนนะคะอ่ะเริ่มจากฝั่งริมก่อนเลยนะคะอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่แบงค์แนะนำเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ นางสาวยุพยงจันทรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมินนี่นะคะดูแลงานมอเตอร์นะคะ
อ่า
ยังไงฝากเนื้อฝากตัวพวกพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องอุ๋ยนะคะ ชื่อวัชราแสนทรัพย์ อยู่ฝ่ายมอเตอร์นะคะ เช็คเบี้ยนะคะ แจ้งงานส่งมาได้เลยฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ การดาคำซาวค่ะ ชื่อเล่นจะเอนะคะ ดูแลในส่วนงานของมอเตอร์ประกันรถยนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเกดนะคะ น้องเกดนางสาวปัชญาพรโพชัยจงดีค่ะ เจ้าหน้าที่ประกันชีวิตนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัลยาไคทวนนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องแซวนะคะ ดูแลในในส่วนด้านของมอเตอร์นะคะ รถยนต์ค่ะ รบกวนในที่สมาชิกทุกท่านนะคะ ส่งงานที่หนูได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแอมนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่มอเตอร์ค่ะ ก็เช็คเบี้ยแจ้งงานรวดเร็วนะคะ ก็ส่งมาเช็คได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำอุ่นนะคะ ดูแลมอเตอร์ค่ะ สามารถเช็คเบี้ยได้นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ จิกบี้นะคะ หรือว่าปีนันจันทิรชัยนะคะ ดูแลในงานส่วนของ non motor เบี้ยที่คุณคิดว่ามีลองเช็คสาขานี้ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ วราพรเชื่อมังแพนะคะ เป็นหัวหน้าสาขานครปฐมนะคะ ยังไงฝากสาขานครปฐมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณปุ๋มน้องๆสาขาที่นี่
จริงๆ โดยส่วนตัวก็รู้จักน้องๆกับทุกคนอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้อยากมาแนะนำให้พี่ๆนะคะ ได้รู้จักนะคะ รวมถึงลูกค้า หรือท่านผู้ชมที่กำลังฟังอยู่ อยากสนใจประกันภัยก็ติดต่อที่น้องๆสาขานครปฐมได้เลยนะคะ
ยินดีค่ะได้ค่ะ นอกเหนือจากที่นี่จะเป็นออฟฟิศที่อยู่ติดถนน เดินทางไปมาสะดวก สองคูหา เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อยู่ในออฟฟิศเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องอบรมอ่าก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้สำหรับพี่สมาชิกเนี่ยที่ผ่านไปผ่านมาแล้วอยากจะเข้ามาใช้บริการในเรื่องของห้องอบรมก็ยินดีเปิดต้อนรับในทุกๆวันเลย
ห้องอบรมกันเลยไหม
ยินดีค่ะ
งั้นไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ห้องอบรมจะอยู่ชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
และนี่ก็คือห้องประชุมของสาขานครปฐมค่ะ ที่เนี่ยจะเป็นอาคารพาณิชย์ สาม ชั้นครึ่ง เมื่อกี้ที่เราผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นชั้นลอยก็จะเป็นจุดในการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะมีชั้นดาดฟ้าด้วย ส่วนห้องประชุมของเราเนี่ยก็จะมีโถงที่เอาไว้รองรับ ถูกต้องค่ะ เวลาสมาชิกจะรับประทานอาหารกลางวันหรือพักเบรกหรือถ้ามีผู้ติดตามมาต้องการจะทำงาน ก็สามารถตั้งได้ที่ห้องโถงด้านนอกค่ะ
มี ไวไฟ ให้ใช้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ด้านนอกอาจจะไม่มีแอร์แต่มีพัดลมให้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
มีน้ำให้บริการทั้งน้ำร้อนทั้งน้ำเย็น
ก็สามารถมาใช้บริการได้มีซุ้มกาแฟให้รับประทานได้ตลอดวันเลยนะคะ
ห้องน้ำมีทั้งหมดกี่ห้อง
ห้องน้ำที่นี่จะมีทั้งหมด ห้า ห้องค่ะ ชั้น หนึ่ง จะเป็นห้องน้ำรวม หนึ่ง ห้อง ชั้นประชุมเนี่ยจะมีห้องน้ำสองห้องแยกผู้ชายแล้วก็แยกผู้หญิงให้เรียบร้อย ส่วนชั้นสามเนี่ยจะมีอีก สอง ห้องค่ะ แยกผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงให้เรียบร้อยค่ะ
เท่ากับว่ามีทั้งหมด ห้า ห้องนะคะบริการครบครันห้องน้ำสะดวก
เวลาสมาชิกมาใช้บริการกันเยอะๆก็ไม่ต้องกังวลว่าห้องน้ำจะเพียงพอไหมมีเพียงพอในการใช้บริการแน่นอนค่ะ
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูห้องประชุมกัน
ค่ะ และนี่ก็เป็นห้องประชุมของเรานะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ชาดา
แอร์เย็น
แอร์เย็นฉ่ำกว้างขวาง
แอร์เย็น ไวไฟ ดี
ถูกต้องค่ะ
ลำโพงดัง
ถูกต้องค่ะ
ห้องน้ำสะอาดอ่า
อ่า ต้องบอกแบบนี้ว่าชุดลำโพงเครื่องเสียงของเราเนี่ยเราเคยใช้ในการร้องคาราโอเกะมาด้วยนะเพราะว่าเครื่องเสียงดีมากสำหรับสมาชิกที่จะเข้ามาใช้บริการแล้วนึกที่ไหนไม่ออกว่าเราอยากจะไปปาร์ตี้มาปาร์ตี้กันที่นี่ได้นะคะ
อ่า หรือว่ามายืมใช้ห้องประชุมได้นะคะเปิดทุกวัน
ถูกต้องค่ะ ทุกวัน
อ่า
ไม่ยกเว้นวันอาทิตย์ก็สามารถมาใช้บริการได้
หมายถึงห้องประชุมนะไม่ใช่เช็คเบี้ยแจ้งงาน
ค่ะ ต้องค่ะนัดลูกค้าอยากจะมาประชุมกันวันอาทิตย์สาขาปิดเราเปิดห้องประชุมให้มาใช้บริการได้
รองรับได้ทั้งหมดกี่คนนะคะพี่แบงค์
ห้องประชุมเนี่ยจะรองรับสมาชิกแบบถ้าเอาโต๊ะลงแบบนี้ค่ะจะสามารถนั่งได้ ยี่สิบ ท่านสามารถจดเลคเชอร์ได้แต่ถ้าเอาโต๊ะตัวนี้ออกจะสามารถจุได้ถึง สี่สิบ คนค่ะ
ก็ถ้าไม่แน่นมากนะคะก็ยี่สิบคนกำลังดีแอร์จะได้เย็นๆแล้วก็นั่งไม่เบียดกัน
ต้องค่ะ อ่าแล้ว คุณปุ่มเชื่อไหมว่าห้องประชุมของเราเนี่ยสามารถจุคนมาแล้วในการจัดอบรมครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยคน
นั่งกันยังไงคะ
ก็ทำทีมสมาชิกเนี่ยเขาจะแบ่งกันแบบนี้ว่าสมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาเรียนรู้ก็จะอบรมกันในห้องนี้สมาชิกซึ่งเป็นระดับผู้นำในแต่ละระดับก็จะกระจายกันอยู่ตามชั้นลอยโถงด้านนอกรวมถึงชั้นสามนั่นเองค่ะเคยจุมาแล้วค่ะ
ก็เท่ากับว่าพี่ๆนะคะท่านไหนนะคะที่เป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกก็ดีหากอยากติดต่อใช้ห้องนะคะสาขานครปฐมก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ใกล้เคียงกรุงเทพหรือเป็นกึ่งกลางของภาคตะวันตกนะคะก็ติดต่อเข้ามาที่พี่แบงค์เพื่อใช้บริการห้องได้เลยนะคะมีไม้ให้พร้อมนะคะมีเครื่องเสียงมีแอร์เย็นๆนะคะมีน้ำดื่มเย็นๆให้
ค่ะ ต้องค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะมีปาร์ตี้มีขนมให้สมาชิกทุกท่านสามารถเข้ามาใช้บริการได้ตลอดเลย
จะสอนทีมงานทีมเล็กๆหรือว่าทีมใหญ่ๆก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน
ต้องค่ะ ใช่ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้องประชุมนะคะหลังจากดูห้องประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงไปกินข้าวกับน้องๆเม้าท์มอยกันนะคะว่าเอ้ยเมื่อกี้ที่เราทำความรู้จักกับน้องๆไปกันแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยตัวจี๊ดเป็นยังไงบ้างอะตัวท็อปเป็นยังไงบ้างแต่ละคนเนี่ยทำงานมานานแค่ไหนแล้วบ้างนะคะอันนี้
ค่ะ ได้เลย ถูกต้องค่ะ อ่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
อาจจะต้องไปเม้าท์มอยกันนะคะ
อ่าได้เลยยินดีค่ะอ่ะ
อ่าไปกันเลยไหม
เดี๋ยวเราไปกันเลยนะไปค่ะ
อ่ะไปเลยค่ะ
มาถึงอาหารกลางวันกันแล้วค่ะวันนี้เรามีปาร์ตี้ส้มตำค่ะ
อ่า
ก็ต้องขอบคุณพี่ปุ๋มใจดีที่วันนี้ซื้อส้มตำมาให้กับพวกเรานะคะ
วันนี้แบบหน้าตาพนักงานแซ่บๆแล้วอาหารยังแซ่บอีกนะคะอ่า
ก่อนจะไปถึงเมนูวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษที่มาร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับเราด้วยนั่นก็คือพี่ยุ้ยสุรภา
อ๋อ เออ ลืมเลยอ่า สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ยุ้ยแนะนำตัวแนะนำตัวก่อนดีกว่าเนาะอ่า
อ่ะได้ค่ะ
ชื่อยุ้ยนะคะ สุรภาแสงนวลค่ะ จะส่งงานหลักๆ ก็คือจะส่งที่สาขานครปฐมประจำค่ะ
ค่ะ เราก็จะพบปะพี่ยุ้ยเนี่ยเข้ามาใช้บริการที่เนี่ยทุกวันเลยนะคะก็มาติดต่อในเรื่องของประกันชีวิตบ้างประกันรถยนต์บ้างแล้วพี่ยุ้ยก็จะมีเลขาคู่ใจที่ดูแลงานอยู่แล้วค่ะสำหรับสมาชิกท่านใดย้ำเนอะว่ายังไม่มีเลขาคู่ใจน้องๆที่นี่เก้าท่านยินดีให้บริการค่ะ
อันนี้ก็คือน้องพนักงานนะคะจะอยู่ล้อมรอบส่วนพี่ยุ้ยนี่ค่ะก็เป็นสมาชิกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีสถานะแตกต่างกันกับพนักงาน
ครับ
แต่ว่าเราก็ทำงานร่วมกันได้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารแต่ละอย่างของเราเป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกเลยว่าร้านนี้ส้มตำอ่ะเจ้าดังกับ
เจ้าดังๆอย่างเดียวคือไม่อร่อย
อร่อยด้วยอ่าแล้วที่สำคัญคือร้านนี้แซ่บเท่ากับพนักงานเลย
อร่อย อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูว่าเมนูเรามีอะไรบ้างนะคะก็จะมี
แซ่บแน่นอนดูดิเม็ดเม็ดพริก
ถูกต้องอ่าก็จะมีนี่เลยแพ็คเสบเสบแพ็คเสบเสบเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
อ๋อ
แพ็ดแพ็ดเสบเสบอ่ะนะคะก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้าเนอะน้ำตกคอหมูย่างนะปลาทับทิมเผายำวุ้นเส้นแล้ว
เออ
signature เลยนะก็คือนี่ค่ะไก่ย่าง
น้ำลายไหล
อร่อยมากเนอะมีต้มแซ่บมีคอหมูย่างแล้วก็มีลาบปลาหมึกนั่นเองค่ะ
เออ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไร เมนูอะไรคะ
ลาบลาบเด็กเหรอ
อ่าถ้าเราดูดีๆดูดีๆเนี่ยอาหารก็จะเหมาะกับลูกท่านทูตอ่าใช่ไหม
หมูต้มหมูต้ม ลูกฉันทูด
ลูกท่านทูตลูกคุณหนูอ่าเขาจะกินอาหารแบบนี้ถ้าถ้าสังเกตดูดีๆเห็นไหมเหมาะกับใครดีในที่นี้น้องๆพนักงานเสิร์ฟทุกคนเจเอหรือเปล่าอ่าลูกท่านทูตปลอมตัวมา
ขี้ทูด อ่า อ่า
นะคะดิฉันกินเอง
จริงๆ ถ้าคนที่สนิทกับพี่แบงค์จริงๆ จะรู้ว่าถ้าลาบหมูก็คือหมูต้มนะคะ ถ้าลาบเนื้อก็คือเนื้อต้มนะคะ ไม่พริกไม่ผักอ่าแสดงว่าพี่ยุ้ยรู้จริงนะคะอ่างั้นเราลงมือกันเลยไหม
อ่า ได้เลยค่ะเดี๋ยวอาหารมาพร้อมแล้ว
อ่าโอเค อ่า น้องๆลงมือกันเลยนะคะ
ลุย
ระหว่างที่กินเมาส์มอยกันไปนะคะ เราคิดว่าอยากจะให้น้องๆเนี่ยเมาส์มอยคุณดีกว่า
เอาเหรอ
ว่าผู้จัดการจริงๆแล้วอ่ะ
ฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
เป็นยังไงเออวันนี้ให้หนึ่งวันมีใครกล้าเมาส์มอยไหมยุบแน่นอนนี่ <laughs> มานี่เลยอ่าใครใครมีเกี่ยงกันเมาส์มอยด้วยเหรอจิกเหรอมีอะไรจะเมาส์มอยผู้จัดการไหมมันเป็นยังไง
เป็นคนปากร้ายแต่ว่าไม่ได้มีอะไร
ปากร้า
<laughs> โดนบ่อยค่ะโดนบ่อย
ย แต่ใจก็ร้ายด้วยแหละเอาไม่ใช่
ใจดีค่ะ
อ่าใจดีอ่ะปากร้ายยังไง
จะชอบตามงานเป็นเลขาหนูมากกว่า
อ้าวเหมือนเป็นเลขาอ่าไม่ใช่จิ๊กเป็นเลขาเขาแต่เขาเป็นเลขาจิ๊ก
ช่วยเตือนนะคะช่วยเตือนงานตรงนั้นตรงนี้ค่ะตรงไหนก็เหมือนคอยกระตุ้นเราอะค่ะแกก็จะแต่ก็โอเค
อ่า จุกจิกไหม
ก็จุกจิกแต่ก็โอเคนะคะ
พี่แบงก์ก็จะใจดีในบรรดาผู้จัดการทุกคนนะคะ
โอ้ยถ้าผู้จัดการฟังอยู่นะคะโอ้อ่า
ใจดีที่สุด น่ารักที่สุดของ
อ่า
พวกเรา
อันนี้กัดฟันเปล่าวะหรือว่าได้ได้ตังไปแล้วหรือเปล่าอ่า ห้าร้อย
รับใต้โต๊ะรับใต้โต๊ะอ่า
เขามีฉายาอะไรคุณแม่
คุณแม
อ่่าคุณแม่ทำไมไม่มีผมคะ
คุณแม่แก่แล้ว
ให้พี่ยุ้ยเมาส์บ้างดีกว่าว่าทำไมถึงมาเลือกใช้บริการที่สาขานครปฐม
ส่วนตัวพี่ยุ้ยนะคะ เออ มันใกล้บ้านแล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้องๆที่นี่คือแบบ support เราดีมากอะคือพี่อ่ะจะทำงานคนเดียว ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ ถามเยอะจุกจิกแล้วพี่ต้องเป๊ะ คือถ้าพี่ข้อมูลไม่เป๊ะ หรือว่าน้องทำงานที่แบบว่าเฮ้ยตอบอย่างนี้ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยพี่จะแบบคอมเมนต์เลยว่าเออเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรซึ่งทุกคนแบบใจเย็นกับพี่มาก น้องๆเอาใจใส่ไม่มีเหวี่ยงไม่มีวีนประมาณนั้นนะ
ส่งงานกับใครเป็นหลักคะพี่
ถ้าจะเป็นประกันแบบงานใหญ่ๆก็คือจะหาคุณแบงก์ก่อนเลย
แล้วประกันชีวิตหลักๆก็ส่งกับน้องเกด
น้องเกดใช่ ถ้าเป็นงานพวกรถยนต์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นน้องแอมน้องหญิงใจเย็นกับพี่มากไง
อ๋อ
คือบางทีเราก็เข้าใจนะคะว่าน้องไม่ได้ทำงานกับแค่เราเป็นสมาชิกคนเดียว น้องต้องรับมือกับสมาชิกเยอะมากร้อยคนร้อยรูปแบบเราจะไปใจร้อนกับน้องไม่ได้
เอ้
ประมาณนั้นนะคะ
ยสมาชิกแม่ พระ
มีอะไรอยากพูดถึงสมาชิกถึงพี่ไหมคะ
พี่ยุ้ยน่ารักค่ะ ก็ส่งงานให้ทั้งวันเลยจริงๆ
ส่งงานให้ทั้งวันเลย
จริงก็
รับไหวไหมรับไหวไหม
รับไหวค่ะ
ถ้าไม่รับไหวก็แบ่งให้คนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้สิ
ไม่ได้สิ ในสาขานี้คิดว่าใครแซ่บสุด ลิซ่าเมืองไทยลิซ่าเมืองไทยลิซ่าเมืองไทย
ถ้าแอบส่อง Facebook ไอ จี เราจะเห็นแฟชั่นของเขาบ่อยมาก
ก็คงน่าจะแฟชั่นแหละดูจากขนตาเนี่ย
ใช่หนาวทุกวันเลย
หนาวทุกวันเลยปึ๊บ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 เยอะป่ะอ่าแล้วเวลาแบบรับงานเยอะๆนี่ขนตามันผุบๆบ้างไหม
ใช่เพราะว่ามันช่วยเราได้เวลาเหงื่อตก
เหงื่อตกนี่คือยอดเยอะหรือว่ายังไง
ยอดเยอะด้วยค่ะแล้วก็อยากได้อีก
อยากได้อีก
เขาจะมีเสียงสองเสียงสาม
อ๋อ นอกจากเสียงสองเสียงสามแล้วแล้วเรามีอะไรดีตัวแทนถึงติดแบบมียอดเยอะขนาดนี้
เช็คเบี้ยไว
โอ้โหเช็คเบี้ยไวอันนี้ชมตัวเองหรือเขาชม
ตัวแทนชม
อ๋อ
อ่ะแต่อันนี้ confirm อีกหนึ่งเสียงเรื่องของการเช็คเบี้ยเพราะว่าเช็คเบี้ยไวอ่า
และแอมและแอมเป็นไงอะ
โอเคนะเมื่อกี้
โอเคนะ
นางจะอาจจะวินวีนิดนึงแต่ก็
อ๋อวินวี
ก็มีมีบางช่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือนางก็จริงใจ
ช่วงนั้นของเดือนไหม
ใช่
อ๋อ
อันนี้ชม
อันนี้ชมใช่ไหมคะ
ชมค่ะ
เนี่ยจะบอกว่าเห็นไหมยืนอยู่ใกล้ๆกันนี่น้องหลอดไฟอย่างที่เราบอกไปแล้วนะออร่า
เนี่ยแหละ เหมือนเลือกยืนฟังผิด
อ่า
จริงๆสาขาเราก็มีตุ๊กตาด้วยนะนี่เลยตุ๊กตาก็ยังนึกฉายาเขาไม่ออก
ตุ๊กตาอะไรตุ๊กตาล้มลุกล้มแล้วลุกขึ้นไหมเนี่ย
เป็นน้องอุ๋ยอุ๋ยอ่าน้องอุ๋ยอุ๋ย
จริงๆหน้าตาเนี่ยคือมาเหมือนบล็อกเดียวกันเลยนะ
พอดีพี่แบงค์คลอดมา
พี่แบงค์คลอดมาแต่ทำไมคนคลอดหน้าไม่เหมือนวะ
นี่มีน้องคนหนึ่งเขาแซวฉันเธอมานี่ก็บอกว่าฉันกับเนี่ยน้องคนนี้เป็นพ่อลูกกัน
เออแต่หน้าคล้ายๆนะ
ก็บอกว่า
ตรงหัวตรง
เป็นพ่อลูกกัน
หัวตรง
แล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็นพ่อลูกไม่ได้ต้องบอกว่าฉันเป็นแม่ลูก
หัวหน้าล่ะหัวหน้าทำงานน่าจะนานสุดกี่ปีแล้วนะคะ
เจ็ดปีแปดปีแล้วค่ะ
แปดปีพร้อมสาขา
ใช่
นะคะสิริอายุสาขาอยู่ที่แปดปีสิริอายุทำงานหญิงก็แปดปีเช่นเดียวกันน่าจะเยอะ
แต่รุ่นรุ่น
แล้วใครต่อไปอะที่ที่อายุงานนาน
แอมค่ะ
แอมแล้วก็ใครอีก
แล้วก็ยุบ
ยุบยุบกี่ปี
เข้าห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วใครอีกต่อไป
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋นี่เพิ่ง
return
ออกไปแล้วเข้ามา อ้าวออกไปคลอดลูกมาเฮ้ยอยากถามจ้าเอ๋อะลาออกไปแล้วทำไมถึงเข้ามาที่นี่ใหม่
ระบบเรื่องการทำงานอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราชินกับที่นี่ไปแล้ว การวางแผนงานที่ที่นี่ค่อนข้างโอเคกว่าแล้วก็ผลประโยชน์การตอบแทนเขาก็ปรับเปลี่ยนที่มีให้เรามากขึ้น
ระบบที่นี่ก็เราชินไปแล้ว
ใช่
บริษัท
อันนี้คือกัดฟันพูด
ไม่กัดค่ะ พูด
บริษัทดีผลตอบแทนดีอ่าแล้วก็ทำงานมีความสุข น้องก็เลย return กลับมา
ใช่
อยากรู้จักน้องคนนี้
อ๋ออยากรู้จักน้องคนนี้
เดี๋ยวให้น้องมารู้จักกันก่อนดีกว่า
ชื่อน้ำอุ่นค่ะ เป็นน้องใหม่
ชื่อน้องน้ำอุ่นแลดูเป็นเรียบร้อยเนาะ แต่จริงๆคนเข้ามาใหม่ไปก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะพี่แต่พออยู่ไปสักพักสักสามเดือนก็จะเริ่มกลม
ยังไม่เผยท่าแท้ใช่ไหม
ถ้าพี่ๆที่ดูอยู่ทางบ้านหรือติดตามชมรายการนี้ถ้าอยากส่งงานที่นครปฐมต้องติดต่อที่ช่องทางไหน
สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางเบอร์ออฟฟิศนะคะ ศูนย์ สอง แปด หก เจ็ด สาม แปด เจ็ด หนึ่ง รวมถึงติดต่อที่เบอร์มือถือส่วนตัวของแบงค์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สาม แปด หนึ่ง หก เก้า รวมถึงช่องทาง Bio Link และ Facebook ที่ขึ้นอยู่ณตรงนี้นะคะนครปฐมเองเนี่ยหนึ่งใน ห้า จังหวัดที่ติด top ที่มีปริมาณรถใหญ่เยอะที่สุด แล้วก็สาขานครปฐมเองเนี่ยเป็นสาขาเดียวที่มีปริมาณรถ แล้วก็ยอดขายรถบรรทุกมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ถ้าอยากเช็คเบี้ยรถใหญ่ปิดเร็วปิดไวต้องสาขานครปฐม
เอาง่ายๆนึกถึงรถใหญ่นึกถึงนครปฐมเป็นอันดับแรกมาแจ้งงานที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ถ้าคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะอยากเป็นสมาชิกศรีกรุงที่มีรายได้หรือว่าไม่ต้องเป็นพนักงานประจำแบบนี้นะคะอยากจะติดต่อพี่ยุ้ยมาเป็นทีมงานเดียวกันกับพี่ยุ้ยอย่างเงี้ยต้องติดต่อที่ช่องทางไหนคะ
โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า หก สอง สอง สี่ เก้า นะคะอันนี้เป็นเบอร์ส่วนตัวค่ะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะยินดีให้ข้อมูลทุกอย่าง
ก็พี่ยุ้ยก็จะทำตั้งแต่สอนงาน train งานด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับในฝั่งของสมาชิกซึ่งสาขานครปฐมเนี่ย support ในเรื่องของการเช็คเบี้ยแล้วก็แจ้งงานให้แต่ในเรื่องของทีมงานที่เข้ามาสู่ระบบเรื่องของผลตอบแทนอะไรพวกนี้พี่ยุ้ยจะช่วยสอนให้อยากเป็นทีมงานเดียวกันกับพี่ยุ้ยก็ทักพี่ยุ้ยมาได้นะ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจนะว่าถ้าติดต่อพี่ยุ้ยไม่ได้ทำยังไงติดต่อมาที่สาขาหรือติดต่อมาที่แบงก์ก็ได้เราก็ช่วยยินดี support เหมือนพี่ยุ้ยไปดูแลเองเลยค่ะ
สำหรับทุกท่านทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นพี่แบงค์หรือว่าพี่ยุ้ยก็ฝากเบอร์ติดต่อไปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะอยากติดต่อมาที่ปุ๋มในเรื่องของการเช็คเบี้ยแจ้งงานหรือติดปัญหาอะไรแนะนำในเรื่องของการเคลมก็ติดต่อมาได้รวมถึงงานบรรยายถ้าจะให้ไปสอนงานทั่วประเทศก็สามารถสอนได้ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด แปด สอง สาม นะคะที่โชว์อยู่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขออนุญาตไปทานอาหารแล้วก็เม้าท์มอยกันต่อนะคะและอย่าลืมติดตามชมรายการแขกรับชวนเพราะเราชวนรับแขก เย้